โอเค สวัสดีทุกคน เราอยู่กันใน 99 คืน EP ที่ 2 แล้วนะครับเพื่อนๆ เรื่องราวจะเป็นยังไง เราจะเอาตัวรอดกันได้ถึงคืนที่เท่าไหร่ ฝากเพื่อนๆ เอาใจช่วยพวกเราด้วยนะครับทุกคน ไปดูกันเลย let's go
น้องเหมือนฝันชาแนล
เอ้ยโดนแพ้ไล่ข้ามเลยข้ามเลย
เฮ้ย มันทำอะไรอะครับทุกคน
แพ้ไล่
มันคือปีศาจเหรอ
มันคือแพะมันไม่ใช่กวางมันเป็นคนละคน
อะไรเหรอ
เอาไปหาหนูให้หนังหมาป่า
ให้หนูเธอหนังมาป่า
ไหนอะ
วางละเอาไปหยิบ เก็บไว้นะ
โอ้กำลังจะไปขโมยเลย
นี่
นี่หนูเอามาให้หาทุกคนเขาก็ตายอยู่บนนี้หมด
เฮ้ยพี่มีนนี่เป็นผู้เล่นคุณภาพนะครับ น้องมีนนี่หาของมาให้เรากินตลอดจ๋าหยอกไปนั่นตาย
ป้าจ๋า
ตายเลยน้องเหมือนฝัน
ป้า ช่วยชีวิตหนูได้ไหมคะ
ไม่มีใครมีผ้าพันแผลเลย
ป๊าป๊าบอกแล้วว่าจะออกจากกองไฟใช่ไหมลูก
ใช่
ป้าจ๋า
เราต้องหาผ้าพันแผลก่อน
หนูหายังไงอ่ะป้าหาสิ
เดี๋ยวก็ต้องหาผ้าพันแผลยังไงพี่มีนเราจะช่วยน้องเหมือนฝันได้ยังไง
เปิดกล่องเราต้องเปิดหีบแต่ถ้าเราไม่ได้จากเราต้องไปหา
แหละ
เราต้องไปหาสุสานสุสานมีเยอะเลยใช่ไหมพี่มุก
เดี๋ยวป๊าป๊าไปหาให้รอเช้าก่อน
เช้าก่อน
รอเช้าก่อน
เช้าก่อน
ป้าเดี๋ยวแพ้จะ
นี่ใครอ่ะ
ป้าเดี๋ยวแพ้
ตัวเล็กนี่ใครอ่ะ
เด็กที่ไปช่วยมาไง
เด็กที่หนูไปช่วยมา
อ๋อเด็กไดโนนี่คือเด็กไดโนนะครับทุกคนขอบคุณมากที่ช่วยเรา เราซึ้งใจพวกนายจริงๆเฮ้ยโอเค อยู่ตรงนี้นะเจ้าเด็กไดโนเดี๋ยวจะไปหาอะไรมาให้กิน
เดี๋ยวหนูไปเอาน้องเหมือนฝันมาเก็บก่อน
ไปช่วยหนูด้วยไปช่วยหนูด้วย
โอเคไปเอาน้องเหมือนฝันมาเก็บไปช่วยน้องเหมือนฝันมาเก็บเดี๋ยวป๊าป๊าไปหาผ้าพันแผลผ้าพันแผลอยู่ตรงไหน
ห้ามใช้ไม้ในเครื่องปั่นอ่ะ
ผ้าพันแผลจะหาจากตรง
หนูรู้เลยน้องเหมือนฝันตายทำไม
หมาป่ากัด
หมาป่ากัด
เฮ้ยนี่เครื่องบิน
เอาไปเปิดกล่องเปิดหีบเปิดหีบ
ร้าง เปิดหีบ เราจะเจออะไรทุกคน เฮ้ยนี่มันน้ำมัน
เอามาเติมไฟ
เยี่ยมไปเลย
นี่มันถุงที่ใส่น้อง
ขอบใจ
เฮ้ยหมาป่าเฮ้ย
เหมือนฝัน
หมาป่าไร่อเบนล่ะ ไม่ได้กินเราหรอกนะ <laughs> ไม่ทันเอ้ยเอาอีกตัวหนึ่งไม่ทันเราอยู่ดี <laughs> เรากำลังหา ผ้าพันแผลให้น้องเหมือนฝันอยู่นะทุกคน
ให้น้องเหมือนฝันอยู่ตรงนี้
อย่าลืม ผ้าพันแผลทุกคนอย่าลืมนะทุกคน
ขอบใจ
ผ้าพันแผลอยู่ไหน น้องเหมือนฝันรอแป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวหนูจะโดนแพ้ตียังไงอ่ะ
รอก่อน
ไม่โดนหรอก
แล้วแคมป์ไฟเราอยู่ไหนป๊าป๊าหลงทางโอเค
เฮ้ยเฮ้ยป้าจ๋าเห็นเด็ก
ป๊าป๊าขึ้นมาก่อน
ป้าหาเห็นเด็ก ป้าคะ หนูเห็นเด็ก
โอเคโอเค เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปก่อน
น่ารักจัง
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปก่อนเผื่อมันจะมีผ้าพันแผลไอ้ของ หอคอยที่เราเคยขึ้นมาแล้วเนี่ยมัน
อัน
ป้า
จะสามารถ
มีไฟฉายเอาไปต้องเก็บ
จ๋า ป้าเด็กเดิน
นะ
ป้าเด็กเดิน
เอา ประตู
จะช่วยชีวิตหนูจังไงดี
ถ่านหิน ถ่านหินและ
เปิดไฟ
มา มีผ้าพันแผลมาชีวิตหนูไหม
เฮ้ยป๊าป๊า มาเจอที่สถานที่ลึกลับ
เอาไม่จะเข้าไปในเมียก่อน
เราไม่อยากเข้าไปในเมียก่อน
อุ้ย
อุ้ยเราเจอบ้าน ที่เราไม่เคยเข้ามาก่อน
เฮ้ย
ข้างบนมีหีบ เนี่ยเลยว่า
เฮ้ยทุกคน
โอ้ยหมาป่าติดบั๊ก
ป้าจ๋า
จ๋า
หนูตายอยู่ตรงนี้
โอเคเดี๋ยวป๊าป๊ากำลังหาผ้าพันแผลให้ลูกสาวอยู่ค่ะ
นี่หนูอยู่ตรงนี้
มันไม่เห็นเป็นอะไรอีก
ป้าคะหนูอยู่ตรงนี้ค่ะเห็นหนูไหมคะ
เฮ้ยช่วยหนูด้วยจ้า
ค่ะป๊าป๊าเห็นแล้วเดี๋ยวป๊าป๊ามาช่วยนะคนเก่ง
เกือบตายเกือบตาย โอ้ อีกเสี้ยววิหนูจะตายแล้วเนี่ย
ต้องใช้ผ้าพันแผลลูก โอ้โห 80 Robux 80 Robux นี่เหงื่อตกเลยนะ
ป้าเก็บหนู
จะกลางคืนยังพี่มุก
ต้องเติมไฟเติมไฟนะ
ยัง
เติมเลย
ป้า
กลางคืนมันจะมา พูดภาษาขอคำเลย
ข้างบนมีกล่องปะ
เปิดกล่อง
ข้างบนเอาไปเปิดไปแล้วไง
เราเล่นกันกี่คนอะ
เราได้อยู่ได้11วันแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยน้องเหมือนฝันรอแป๊บหนึ่งนะครับเรากำลังหาทางช่วยนายอยู่นะน้องเหมือนฝัน ชาแนล ตอนนี้คลิปเรา30 นาทีแล้วนะ นานมาก
เพราะว่ามันต้องใช้เวลา
ป้า เอาผู้ชายไปชองหนูหน่อย
ได้วันนี้มีอะไรไหมวันนี้จะมีอะไรไหม
เหมือนเดิม
วัน เหมือนเดิม
เราเล่นไปเพื่ออะไรนะเกมเนี้ย
เพื่อความสนุกบันเทิงนี่แหละ
อ๋อแล้วเราจะ
อยาก
มี
หนูต้องเรามาเรื่อยๆนี่เราได้เข็ม
โอเคโอเคโอเค
เอาเข็มทิศไหมหรือว่าเอาตู้แช่แข็ง
เฮ้ยเฮ้ยเอาเป็นต้องกินอาหาร
อาหารอยู่บนชั้น
ใครก็ได้หาทางช่วยน้องบนฝันทีเถอะ
เปิดกล่องรัวๆเลย
ต้องเปิดกล่อง ถึงจะรู้
ช่วยหนูด้วย
วันที่15 คูณ 4คืออะไรอ่ะ
ก็เตียง
มันจะยาก
ป้าหางช่วยชีวิตหนูที
โอเคป๊าป๊ากำลังหาทางช่วยอยู่ นี่อะไรอ่ะอะไรอ่ะทุกคน
เอาไปห้ามเข้าไปนะ
ทำไมอ่ะ
สุดท้ายมัน
มันจะล็อกเราเหรอ
จะฆ่าเรา
ไปไหนอะเอาไปอยู่ใกล้หนู
ว้า หนูตายอยู่หนูอยู่กับเด็ก
แต่บนนั้นมันจะมีน่าจะมี
ป้าหนูตายอยู่กับเด็ก
ไอเบนเอากระสอบดีไหม
พัดลมหักพัดลมหักทำอะไรได้
ไอเบนเอากระสอบดีไหม
ป้าจ๋า
เอามันทำอะไรได้อะ
มัน
มันก็
เก็บได้เยอะเหรอ
ใช่มันได้
ใช่
เอาดิ
15 อัน
เอาดิ
15อัน
เอามาดิ
ไอเบนอยู่ไหนอะ
วางไว้เลย
หนูวางไว้หน้าทำเด็กคนที่หนึ่งนะ
โอเคนะแป๊บนึง
เอาไปรู้
ไปช่วยเขาเช่นกันไหม
แล้วเดี๋ยวหนูเอาไปวางไว้ที่บ้านก็ได้
พัดลมทำอะไรได้อะ
เหล็กไงที่ใส่เหล็ก
ไหนอะ
บ้านนี่อยู่
ไปนึงใส่ที่บดเหล็ก
เอาไปใส่ของ
บ้านหนูตายอยู่ตรงนี้
ใส่ที่บนเหล็ก
ป้าจ๋าหนูตายอยู่ตรงนี้เห็นไหม
สาเหตุแล้วพี่มีนกับพี่มุกกำลังหาให้อยู่ ไหนอะ
ไม่แต่ถ้าจะเจออย่างหนึ่งได้ก็คือ
โอเค เฮ้ยอย่างนี้มันเราก็ได้กระสอบดีจากพี่มุกนะทุกคนสามารถเก็บได้15อัน เยี่ยมไปเลยพี่มุก
ป้าจ๋า
เอาเป็นแย่งหนู
หนูอยู่ตรงนี้เห็นหนูไหมคะ
เห็นค่ะเห็น
มีอาหารหายไปไหนหมดอ่ะ
ป้าแจกอาหารให้หนู
เฮ้ยเราต้องไปล่าอาหารก่อนดีกว่า ทุกคนมีใครเจอผ้าพันแผลบ้าง
หนูกำลังตายอยู่
โอเคเขากำลังหาผ้าพันแผลให้หนูอยู่เนี่ยลูกรอก่อนรอก่อนหนูนอน
หาอาหาร
เราจะต้องมาหากระต่าย เจ้ากระต่ายผู้โชคร้ายเอ้ยกลางคืนละ
ว้าหนูมาไกลอ่ะ
หนูก็มาไกลอ่ะ
ป้าไม่มีใครช่วยชีวิตหนูเลย
มันยังหาไม่เจอลูก
หนูอยู่สุดแบบ
พี่อยู่สุดแบบ โอ้ยจะตายแล้วคิว
ยังไม่มีใครกลับแคมป์ไฟเลยทุกคน ทุกคนไปไหนกันหมดอ่ะ นี่มันตอนคืนแล้วนะ เฮ้ยอาเบนจะตาย
จริงสิ
ผมลืมดูเลย
เดี๋ยวหนูเอาให้ทุกคนดู
อ้าว มาหนูกินอะไรเนี่ย
อ้าว พี่มุกกินแครอทไปก่อนแล้วกัน นี่ไงหมาป่าอยู่นี่ไงหมาป่ามันมาหาเราเนี่ยอุ้ย
ถ้าปลาอัลฟาก้าอัลฟาก้า
มันจะตายแล้วนี่ไงเยี่ยม
ไม่เจอหนัง
มีหนังวะ
เฮ้ยหนังหมาป่าเบนนั่นน่ะ
เออขอ ได้ไหม
เอาเป็นนี่แล้วนี่
ใช่เหรอ
ในกระเป๋าอ่ะเอาไปลองถอดลงมา
อ๋อ โอเค เบนรู้ละน้องฟันออกจากเฟรมไปก่อน เดี๋ยวรอบนี้เช้าแล้วป๊าป๊าไปหาผ้าพันแผลให้พระสัญญา
นี่ ว้าว
ผ้าพันแผลต้องไปหาที่ไหนพี่มุกเบนจะไปหาให้น้องมนฝัน
กล่อง ต้องลุ้นเอาว่าจะได้หรือเปล่า ใครก็ได้ขยายไฟให้ถึงเลเวล4ได้ไหม
แป๊บนึง วางไม้ก่อน
วันนี้เราอยู่กันที่วันที่19แล้วเพื่อนๆเฮ้ยเรามาอยู่กันได้นานนะทุกคน
เจ็บไปยังช่วยหนูยังไม่ได้เลย
โอเคเดี๋ยวป๊าป๊ากำลังหาทางช่วยหนูอยู่
อุ้ย
ผ้าพันแผลอยู่ตรงไหนพี่มุก
พี่ ฟ้าผ่า
เฮ้ยไฟจะดับไฟจะดับ
งั้นหนูจะตายอยู่ตรงนี้
อดทนก่อนนะลูก
ป้า
โอ้ยที่บ้านไม่มีอาหารเลย
หนูรู้ทางแล้ว
อดทนก่อนนะลูก
หนูเห็นอาเบนด้วย
เฮ้ยเอ้ยมันบอกว่าอะไรสมบัติไปทางนี้วะเฮ้ย สมบัติไปทางนี้ไปทางไหนอะครับทุกคน สมบัติไปทางนี้
อยู่ตรงนั้นแต่อาเบนไม่ไป
ไหนอะอยู่ตรงไหน ทำไมห้ามไปอะ
มันมีไอ้พวกไอ้ลูกน้องของกวางเข้าไปดูดิ
หนูตายอยู่นะปลาขา
เราห้ามเข้าตรงนี้เหรอเฮ้ย
พอเห็นไหมมัน จะมาบุก
มันตามมาเว้นออกมา สวยละแบบนี้สวยละ
ตามอะไรคะ อะไรตามป๊าป๊าออกมาคะ
คนเถื่อนตามป๊าป๊า ป๊าป๊าไปหาของไปหากินของก่อนเดี๋ยวป๊าป๊าตาย
ป๊า ป๊าป๊าจะตายแล้ว
โดนบุก วันนี้โดนบุก
ทำไงอะทำไงอะ
เราต้องพยายามอย่าให้เราหิว ใช่
ไม่ใช่ละอาเบนยังหิวเลยนะ
ข้ามเลยข้ามเลย เห็นไหมไอ้ตัวสีแดง
กลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้าไปที่แคมป์ไฟของคุณ เฮ้ย โอ้ my god มันน่ากลัวมากทุกคนเราจะทำยังไงกันดีเราจะทำยังไงกันดีเราจะทำยังไงกันดี
เอาไปปีนขึ้นมาบนนี้ก่อน
อาเบนฆ่าตัวสีแดงก่อนนะ
มันยิงมันยิงมันยิง
ป๊าอย่าทำหนูอีก
มาดิมาดิ
ป๊าขาอย่า
ซับ
อาเบน
ทำหนูสิป๊า
มันติดบั๊กมันติดบั๊กติดบั๊กมันติดบั๊ก
ป๊าขาอย่าทำหนูสิขา
ซับ เฮ้ยไอเบนจะตาย
อุ้ยรอดรอดรอดถึงไม่จะตายถ้าจะตายให้เดินวนรอบๆกองไฟก่อน
เฮ้ยเบนจะตายเฮ้ย
วิ่งเลยก็ได้ไหม พี่บุ๊กอ่ะ
เฮ้ยจะตายจะตาย
พี่ฆ่าตัวสีแดงให้ละ เสี้ยนหนามหายไปละ
จะตายจะตายจะตาย
ป๊าช่วยหนูด้วย
จะตายจะตายเฮ้ยทำไม
อาเบนไม่อยู่ตรงกองไฟอาเบนจะไม่ตาย
จริงเหรอ
เพราะว่ามัน
เริ่มมาจะเพิ่ม
เลือดมันจะเพิ่มไว
ป๊า
อ๋อเฮ้ยจะตายแล้วเบนจะตายแล้วเนี่ย
ป๊า
อาเบนก็อย่าไปโดนมันฆ่าสิ
ป๊า
เดินวนไปเรื่อยๆ
จัดการมันทีใครก็ได้
ใครจะได้ช่วยหนูด้วย
ใครก็ได้จะจัดการมันทีหุยทุกคนก็จะตาย
ใครจะได้ ช่วยหนูด้วยใครจะได้ช่วย
ทุกคนก็จะตาย
ลุมตัวนี้เลยไหมลุมตัวนี้เลยไหม
ด้วย
แบทไม่ได้เลือดไม่ไหว
อยู่กองไฟก่อนอยู่กองไฟก่อน
แม่หนูตาย
หุยไอเบนจะตายไอเบนจะตาย
อาเบนก็วิ่งสิ เดี๋ยวก็ฟื้นลูก
หนูไม่ฟื้น
โอเคเรียบร้อย
โอ้โห ป๊าป๊าคืออ่อนแอมากเลย
ว้าวว้า
ต้องให้หลานๆปกป้อง
ว หนูเป็นไรอ่ะ
ใครเจอไหมผ้าพันแผลปะขอสักคนเถอะ
ทำไมมันหายากจังเวลาต้องการอ่ะ
วันที่เราต้องการ แต่หนูหาแผนที่มันมีกล่องอะไปกันไหม หนูไปหากล่องให้แล้วกัน
Okay.
เผื่อหนูจะดวงดีได้
ขอให้ได้ผ้าพันแผลมาช่วยน้องเหมือนฝัน
ขอแต่ตอนนี้ขอไม่ได้ก่อนหมาป่าไล่
ไหนดูแมปสิ แมปมันก็ไม่กว้างมากนี่
หิวข้าวอะ
โอ้ใช่เราเบนเห็นหีบปะหนูเปิดอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ระวังหมาป่านะ ที่ถัง หนูว่าจะได้ผ้าพันแผล หนูไปหาเพิ่ม
ตอนนี้ขอเป็นผ้าพันแผล
อ๋ออาเบน
เฮ้ยนี่ไง
ว้าว สักที
พ่อมาช่วยหนูแล้วลูกรัก
มันจะได้
เย้
แล้วทีนี้หนูอย่าออกจากแคมป์ไฟนะโอเค แล้วเหมือนฝันอยู่ไหนอะ
หนูอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เจน ป้าหนูอยู่ในเจน
เนี่ย
โอเค
มินไม่หา
เฮ้ย เอาเราทำไงอะเราไปหลบในนี้ได้ไหมอะ
เราห้ามหยุด
ป้าหนูอยากเข้าไปในเจน
อาเบนระวังโดนฟ้าผ่า
หนูอย่าอยู่เฉย
มีนพี่หิวข้าว
มีข้าวให้หนูไหมหนูหิวข้าวอ่ะ
โอ้ย
มีข้าวให้หนูไหมหนูหิวข้าวอ่ะ
นี่อามาเอาที่ป๊าป๊าเนี่ยป๊าป๊ามีเนื้ออยู่ก้อนหนึ่งหนูมาเอา ไหนอ่ะป๊าป๊าวางเนื้อให้เดี๋ยวแป๊บนึง จะอยู่เฉยสิลูกจะอยู่เฉยเดี๋ยวโดนฟ้าผ่านี่เอาเนี่ยป๊าวางเนื้อให้แบบหนูฮึบอ่ะกิน กิน
หนูกินสิ
กิน
อุ้ยไฟจะดับแล้ว
เฮ้ย
แยมแยมอร่อยจัง
เฮ้ย
เอ้ยไฟดับ
ไฟจะดับ
ไฟดับช่วยด้วย
ถ้าไฟดับนี่ หากันทั้งหมดเลยนะ
เอ้า ทำไงอ่ะ ต้องไปตัดไม้ใช่ป่ะ
ใช่
ฉายไฟให้อ่ะ
หนูเห็นไม้เปียกไม่นะ
ไม่เปียกเหรอ
ไม้เปียกมันจะไม่ฉายมันอย่าไม้เปียกหมดเลย
ว้าย
ตัวอะไร
กวาง
ไหนอ่ะ
นั่นไง
อย่าออกไปเข้ามาลูก
หนูเข้าแล้วค่ะ
อยู่เฉยๆ กวางมากวางอยู่ไหน
นี่ก่อนอยู่เฉยๆก่อน
เฮ้ยไฟที่แคมป์ใกล้จะดับโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยดับ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้ยเช้าสักทีเช้าสิเช้า
ป้าขา
อยู่เฉยอยู่เฉยเฮ้ยนั่น
ป้าขา ป้าขาขอหนูกินหนังหมาป่าได้ไหมคะ
โอ้เออ
ป้าขาขอหนูกินอาหารอีกหนูจะตายแล้ว
ตามไปตามไป
ป้าขาขอหนูกิน
เฮ้ย
อุ้ย
อาหารอีก
เฮ้ยหมามา
ป้าขาขอหนูกินอาหารอีก ป้าขาขอหนูกินอาหารอีก
นี่ไงนี่ไง
โอ๊ย
พี่มุกตายเหรอ
พี่มุกตายทำไมอ่ะ
เฮ้ยพี่มุกโดนกวางเพื่อน ยุ่งแล้วแบบนี้ยุ่งแล้ว
เดี๋ยวหนูจะไปช่วยชีวิตงู ป้าให้หนูกินอาหารได้ไหมคะหนูจะตายแล้วค่ะ
พี่มุกอยู่ในเต็นท์ก่อน <laughs>
ป้าขอหนูป้าหาหนูจะตายแล้วขอหนูกินอาหารได้ไหมคะ
ไหนอะป้าไปหากระต่ายมาให้นะ พี่มุกตายไปแล้วหนึ่ง <laughs> แล้วทำไงทีเดียว
เราต้องหาหีบ
เดี๋ยวหนูจะไปช่วยพี่มุกเอง
แต่อย่างแรกที่หนูไม่รู้เลย
พี่มุกอยู่ตรงนี้หนู
ก็คือมันมี
หนูว่ามี
เห็นแล้ว
หมาป่า
คนหนึ่งที่บกพร่องในหน้าที่ไปหนึ่งอย่าง
ใคร
น้องพีน อาหารหายไปหมดเลย
เดี๋ยว ป๊าดูแผนที่ไปละ
ป้าคะ หนูเห็นกระต่าย
ระวังหนูเฝ้าพี่มุกไว้ดิลูกอย่าให้พี่มุก ไฟตั้งแคมป์เกือบจะดับ แล้วว่าเราแบ่งหน้าที่กันเลยชัดเจนเลยดีกว่า ว่าใครทำอะไรยังไง
ไปตัดต้นไม้ป้า เด้อป้าจ๋าป้าจ๋าเห็นกระต่าย
ตัวใครตัวมันไป
ป้าหนู ป้าขาหนูอยู่ข้างกระต่าย
เป็นไงเป็นกัน
ป้าจะไปหากระต่าย หนูอยู่
ไฟดับแล้วคุณไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เฮ้ยป้าเจอหีบขอให้เป็นผ้าพันแผล
พามพามพาม
ไฟดับอ่ะ พี่มีนตุนไม้เลยพี่มีน
ไว้เป็นผ้าพันแผล
หนังหมาป่าอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวหนูจะไปช่วยพี่มุกเอง
<laughs> หนูช่วยตัวเองก่อนดีกว่าลูก เฮ้ย
ป้าหนูอยู่
อยากได้อาหารไม้คืน
โอ้หาไม้ดีกว่าหาไม้ดีกว่าหาไม้ตุนมาดีกว่า
อุ้ยหนูเจอฝาจาน หนูเจอฝาจาน
หนูต้องออกไปเดี่ยวๆใช่ไหม ออกเดี่ยวก็ออก
ป้าหนูออกเดี่ยวแล้ว ป้าหนูต้องตัดต้นไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่หนูต้องเรารีบเข้ามาในกองไฟนะ
ถ้าไฟดับแล้วก็น้องมือฝันต้องไปเอาไฟฉายแต่หนูรู้ที่ปลอดภัยที่หนึ่ง
ที่ไหน
ที่สูงสูง
Okay.
หนูไม่
พี่มินเก็บอาหารเดี๋ยวอาเบนเก็บไม้เองเฮ้ยมาเต็ม
ป้าจ๋า ป้าจ๋าป้าจ๋าหนูวนอยู่รอบเนี้ย หนีสิหนีสิครับ ป้า ป้า หนูอยู่
คุณหิวโหทำไมความหิวมันเร็วขนาดนี้ครับเพื่อนๆ
ป้าหนูยังไม่กลับเลย หนูจะพูดแล้วว่า
เฮ้ยมาแล้วเหมือนฝันหนีดิ
ป้าหนีสิครับ
นี่ไงนี่ไง
ป้าหนีสิครับป้าหนีสิครับ
เข้าดิลูก
ป้าหนีสิครับ
โอ้โหไฟไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ใครเป็นคนอัพไฟเลเวล4
No.
ใครแบก
เรากำลังจะถึงจุดจบแล้วเพื่อนๆ
27 วัน แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่27 วัน
เดี๋ยวหนูช่วยพี่มุกเอง อยู่ตรงนี้ใช่ไหม พี่มุกตายอยู่ในนี้ก่อนนะ
เรากำลังจะตายทุกคน
ถ้าไฟดับมาไว้ตรงนี้มาอยู่ในเต็นท์
ป้าช่วยพี่มุกด้วยสิ
เฮ้ยมาแล้ว
เข้ามาในเต็นท์นะเบนเข้ามาในเต็นท์
ทุกคน
เข้ามาในเต็นท์นะเบน
เรากำลังจะตายแล้วเพื่อนๆ
เอาเบนเราเข้ามาในเต็นท์เข้ามาในเต็นท์เลย เข้ามาในเต็นท์ปลอดภัย
ช่วยชีวิตช่วยชีวิต
กระโดดกระโดดกระโดดแล้วเข้าไปกระโดดแล้วกระโดดแล้วเข้าไปเอาเบน หนูเป็นคนที่คนเดียวใช่ไหมที่รอด
เดี๋ยวหนูเดินมาช่วยป๊าป๊าเอง
เราอยู่กันถึงวันที่31ทุกคน
หนูยังอยู่ <laughs> หนูยังอยู่
พี่มินยังอยู่ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆเราอยู่กันถึงวันที่31ก็ถือว่าเยอะอยู่นะพี่มุก เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันใหม่นะทุกคนมาดูกันว่าEP ต่อไปจะเป็นด่านอะไรนะทุกคน โหวันนี้ก็สนุกมากเลยนะดูดิ
ไม่แน่ เราอาจจะ
เราอยู่กันถึงวันที่31ก็ถือว่าเราเก่งนะ ใช่ไหมพี่มุก
ไม่แน่เราอาจจะมาแก้ตัวถึงวันที่ 99 ก็ได้
โอเคน้องเหมือนฝันก็เล่นด้วยน้องเหมือนฝันยังไม่ตายเลยเพื่อนๆ
ตายอยู่ตายแล้ว
ดูดิ น้องเหมือนฝันยังอยู่
ฮะ
เหลือจะเชื่อ น้องเหมือนฝันอยู่แต่กองไฟ <laughs> เก่งมากโอเคสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องเหมือนฝันชาแนลด้วยนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
แล้วเจอกันใหม่นะคะ